สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องตรวจจับควันไฟเขตป่าชุมชน โดยจะเริ่มที่1นะครับ เครื่องโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับ ให้พลังงานแก่เครื่องทั้งหมดแก่วงจรทั้งหมดนะครับ โดยจะสามารถปรับมุมองศาได้นะครับ เมื่อติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะทำงานคู่กับบอร์ดชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งจะติดตั้งอยู่ภายในตัวเครื่อง ก็คือนี่นะครับ คือแบตเตอรี่ขนาด 13 แอมป์แล้วก็แผงชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ ในขั้นตอนการใช้งานนะครับ คือเลื่อนสวิตช์หมายเลข1ไปที่ on เพื่อให้ระบบทั้งหมดทำงานนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ ระบบทั้งหมดจะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ มาใช้งาน ซึ่งจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่คือ ESP 32 โมดูล GPS แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจวัดควันและคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ DHT 22นะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิและความชื้น